ตอนนี้อาร์ตี้อยู่ตรงน้ำตกแล้วนะคะ นี่ดู
ดูป่าม้าดูป่าม้า
ตี้ โอ้ยน้ำตกสวยไหมดูน้ำข้างหลังสิดู ว้าวน้ำตกไหลลงมาหาตี้ตรงนี้แล้ว อ้าวนี่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปน้ำตกจ๊อกกระดิ่นกันนะคะ เดี๋ยวให้อาโปนั่งกับอีหมูข้างหลังเนาะ โอเค ส่วนอาร์ตี้กับอาม่าเขานั่งอยู่ข้างหน้านะคะ
มาอีกสิ
ตอนแปลว่าอะไรอยู่โยเนี่ย โอเคนี่มีสมาชิกขึ้นรถตามนี้
กินได้ไหม กินไม่ได้
ก้อนหินกินไม่ได้เอาเก็บ
ก้อนหินมันแข็ง
โอเคนะคะ เดี๋ยวดูระหว่างทางกันเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศระหว่างทางที่เรากำลังจะไป ดูสมาชิกโอเค สมาชิกยัง happy อยู่นะคะ ตอนนี้
กว่าจะได้
นี่ก็จะเป็นโค้งไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างทางไปน้ำตก
ให้ทำอะไร
ถือไว้หน่อยมีล็อกตัวอยู่
ไม่ติดจะได้
ว้าว อุ้ยมีคนเดินด้วยอ่ะ
เดินไหมเดินทางก็เดินไหมคะ
อ๋อ เนินช้างศึกน่าจะมาทางนี้ มีหมอกด้วยทุกคนดู โอ้อากาศเย็นๆสบาย โอ้ลงเนินแล้วค่ะ ลงเนินแล้ว ลงเนิน ลงเนินตีโค้งด้วยค่ะ อ้าววิวฝั่งนี้ <laughs> นี่เราลงรถกันมาแล้วนะคะ นี่อาม่านะ อาตี้อยู่นู่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่น้ำตกแล้วนะคะทุกคน อาตี้ครับ อาตี้ อาตี้เป็นไง อาตี้มาเที่ยวที่ไหน
สวัสดีครับหน่อยไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตี้มาเที่ยวที่ไหนครับ ตี้จะไปไหนครับ ไหนบอกหน่อย
ไปจ่ายตังค์ก่อน
ไหนบอกคุณผู้ชมซิตี้จะไปไหนครับ
ยิ้มหล่อหน่อยยิ้มหล่อ
อ่ะงงงงงงนี่ ทางเข้านะคะ
กันเลย อาตี้มานี่ น่าจะเจ้าชู้นะ
นี่ นะคะ มาถึงแล้วน้ำตกจ๊อกกระดิ่น เดี๋ยวเราเดินเข้าไป 300 เมตรนะคะ
มาแล้ว
เรากำลังเดินเข้าไปที่น้ำตกกันแล้วนะคะ มาอุ้มมาตี้เนาะเพื่อความรวดเร็ว ดูเต่าเหรอ
ดูเต่า
มีน้ำตกมีเต่าอ่ะ มีเหรอครับ นี่ พี่ยู มันไม่ได้มีอะไรอ่ะไปเถอะไปดูน้ำตกก่อน
ไปค่ะ
นี่ค่ะเดินเข้าไปค่ะ
เริ่มมีคนเดินออกมาแล้วนะคะ
อืม
สองคันก็ขี่
อืมเออเห็นแล้ว
อ๋อแล้วก็มีตัวเล็กๆด้วยอาร์ตี้บอกว่ามีเต่า
ไหนเจ๊เล่นอะไรเนี่ย
มีคนละตัวด้วย
ไหนนะมีอะไรอีกไหนเจ๊หันมา
มีตัวอะไรอีกนะคะ มีอะไรนะ มีปลาเหรอ ปลาเหมือนของอากงไหมคะ
เฮ้ย
อุ้ยชน ม้าชนเลย ม้าลืมมอง
เออต้องมองดีๆ
ม้าชนเถาวัลย์ มันห้อยลงมาแล้วชนเลย อ้าวนะคะนี่เราเดินมาถึงสะพานไม้แล้วอโปจะเดินไปทางนู้นค่ะ ร้อนหรือไหมคะ ร้อนยังคะถอดเสื้อไหมอโปถอดเสื้อไหมคะ stop ก่อนถอดเสื้อมา ไม่ร้อนเหรอ โอ้ยไหนดูน้ำตกนี่มันไหลลงมาเป็นลำธาร ว้าวน้ำใสด้วย ไปรีบเดินไปหาน้ำตกกัน นี่ป้ายน้ำตกอยู่นี่นะคะ อ้าว โอเคอยู่ๆป้าถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปก่อนเร็ว อ้าวเราเดินเข้ามาใกล้น้ำตกแล้วนะคะ นี่ป้ายน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะคะอยู่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิอโปดูอะไรอะคะอโปดูอะไรอยู่คะเนี่ย ผีเสื้อเหรอ ผีเสื้อมันกำลังทำอะไรอะคะ มันกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
มันกัดไหม
มันกัดไหมไม่กัดหรอกค่ะแต่หนูห้ามทำร้ายนะคะไม่ต้องจับมันนะคะ หนูดูเฉยๆได้ หนูหยิบมันไปปล่อยไม่เป็นไรลูกมันนั่งพักอยู่มันน่าจะเหนื่อยอะค่ะ มันบินมาเหนื่อยมันเลยนั่งพักก่อน อาร์ตี้ครับอาร์ตี้เห็นผีเสื้อไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันบินแล้ว อ้าว ส่วนนี้น้ำตกอยู่ข้างหลัง สวยมากทุกค น ว้าว ธรรมชาติที่สวยงามเสมอเลย โห นู่นนะคะ อยู่ถึงยอดเลยตกลงมา ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เหมาะกับการถ่ายรูปมากเลย สวยมากๆไปะเดี๋ยวหม่าม้าจะจูงมืออาโปเข้าไปนะคะ นี่ถึงแล้วนะคะ นี่ให้ดูก่อนนะรายละเอียดของน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะคะ น้ำลึก 3-4 เมตรนะ แล้วตอนนี้สถานการณ์น้ำไม่ปกตินะ ก็จะมีชื่อของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาความปลอดภัยนะคะ ความสูงของน้ำตก 34 เมตร
มาดู ดิ
อ๋อ จุงอาตี้อ่ะเดี๋ยวมาม่าจุงอาตี้เข้าไปข้างในเนาะ อาโปกินอะไรอะคะ
ก้อนหิน
เฮ้ย กินก้อนหินได้ด้วยเหรอ ก้อนหินหมดยัง มันคือช็อกโกแลตนะคะ ที่อาโปกินเป็นช็อกโกแลตก้อนหินเนาะ นี่มาให้ดู ความสูง 34 เมตรอะทุกคน
แบบนี้
ว้าว
มันไม่ใช่
สวยมาก
แบบนี้นะ
อ๋อ มันก้อนหินคนละอย่างกันใช่ไหมคะ
ก็นี่ไง
อ๋อ แต่มันเหมือนกันเฉยๆเนาะ อ๋อ โปกินเป็นช็อกโกแลตรูปก้อนหิน
มาดูสิ
เดี๋ยวดูอาร์ตี้ เดี๋ยวมาม่าจุงอาร์ตี้เข้าไปอ่ะ นี่เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะคะทุกคน ตอนนี้อากาศกำลังเย็นสบายเลย ไป เดี๋ยวเข้าไปกันข้างในดีกว่าค่ะ ไปดูกันใกล้ๆชัดๆเนาะ ตอนนี้อาร์ตี้อยู่ตรงน้ำตกแล้วนะคะ นี่ดู ตี้ โอ้ยน้ำตกสวยไหม ดูน้ำข้างหลังสิ ดู ว้าว น้ำตกไหลลงมาหาตี้ตรงนี้แล้ว ส่วนอาโปอยู่ข้างบนนะคะ นี่กับพี่ทหารนะ มีพี่ทหารคอยดูแลอยู่ นี่ดู น้ำใสมากเลยตรงนั้นน่ะ ดูสิ เรามองเห็นน้ำเป็นสีเขียวๆฟ้าๆเลยอะค่ะทุกคน ว้าว อากาศดีมาก อากาศกำลังเย็นสบายเลย อันนี้อาโปไปทางนู้นแล้วนะคะ เดี๋ยวอาโปเดินไปถ่ายรูปตรงนู้น ให้อาเหล่ากูถ่ายให้ เอาน้ำกระเด็นเข้าตา <laughs> น้ำตกกระเด็นนะคะ แล้วลมพัดมานะ น้ำก็กระเด็นโดน อ้าว เราออกมาแล้วนะคะทุกคน นี่กำลังจะกลับแล้วนะคะ
ตอนที่เราไม่อยู่ เขาเคยมาแล้ว
นี่ถอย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  นี่นะคะ ก็จะมีพี่ทหาร คอยบริการดูแลทุกคน อยู่ในกระเป๋าค่ะน้ำ
ยุ่งเลย
นี่เบนซ์ก็เข้ามาได้นะทุกคน
ตัวยุ่งลูกใครวะ
bye bye แล้วค่ะ น้ำตกจ๊อกกระดิ่น
ตัวยุ่งลูกใครวะ
อ้าวนี่เรากลับแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ทางระหว่างกลับนะอโปจะบอกอะไรนะคะ
เย้ เราได้ไปเหมือนน้องเมย์แล้ว
เย้ อาโปบอกว่าเราได้ไปเหมือนน้องบีมแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยดีใจ นี่นะคะ ทางกลับ
อยากไปเหมือนน้องมาก อยากแวะไปมาก
นี่นะคะกำลังกลับเข้าที่พักนะ อันนี้ตรงนี้หมอกลงเยอะมากเลยทุกคนดู
เราได้ไปเหมือนน้องมีแล้ว
ว้าว ดูหมอกสิ ขาวไปหมดเลย
ฟังได้
ภาพมันก็จะ ไม่ค่อยนิ่งนะคะ มันก็กระเด้งไปกระเด้งมานะ สภาพถนนมันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนิดนึง
น่ารักไหม
แต่บรรยากาศดีมาก
หลับตา มันก็ต้องหลับตาเลย
มีด้านบนหมอกเห็นไหม หมอกเยอะเลย เพราะว่าฝนก็เพิ่งลงเม็ดไปนะคะ นี้หมอกก็เลยเริ่มลง เริ่มมีคนกลับแล้วนะคะ
หลับตาเลยนี่ไม่ได้หลับตานะตามันติด
เดี๋ยวเราเข้าที่พักแล้วก็เก็บของแล้วก็เช็คเอาท์ออกแล้วค่ะวันนี้ นี่นะคะอโปอาร์ตี้กำลังเขียนป้ายใช่ไหม โอ้ยเปื้อนมือเลยอ่ะให้อโปเขียน แล้วเดี๋ยวเอาไปติดที่สะพานแล้วนะคะ อันนี้เขียนแล้วใช่ไหมอโปเขียนเสร็จแล้ว อันนี้เขียนว่าอะไรให้มามาดูซิ อันนี้เขียนว่าอะไรครับอาร์ตี้
ไม่ดู
ไม่รู้หรออโปเขียนว่าอาร์ตี้กับอโป แล้วอโปก็วาดรูปกระต่ายด้วย กระต่ายถืออะไรนะ
ไม่ดู
ไม่รู้ ฮะอาร์ตี้กระต่ายถืออะไรอยู่ครับเนี่ย
รู้อะไร
ไม่รู้อะไรเลยเหรอ อ้าวกระต่ายเขียน เอ้ยกระต่ายถือ ลูกโป่งหัวใจใช่ไหมอันนั้นอาโปกำลังวาดอะไรล่ะคะ โอ้โหถือคทาหัวใจอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ ผีโต
หืม
ผีโต
ผีหลอกเหรอเจ้ไม่ได้วาดผี
ว่าอะไร
วาดอะไรวาดตุ๊กตาหรือเปล่าหรือวาดคน
ว่าคนโกรธ ว่ากระต่าย
อ๋อวาดกระต่าย
อาทิตย์กระต่ายเอง
อ๋ออาตี้ก็วาดกระต่ายเองเหรออันเนี้ย
เจ๊เจ๊ว่า
<laughs> โอเคค่ะเจ๊เจ๊วาดเร็วๆงั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เอาไปแขวนที่สะพานเลยแล้วกันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้มาม่าอยู่ที่สะพานนะ เอาป้ายของอาโปกับอาตี้มาแขวนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเด็กๆไม่ได้ลงมาด้วยนะ เพราะว่าฝนลงเม็ดอีกแล้วนะคะ โอเค ป้ายนี้ก็ส่งท้ายของทริป บ้านอีต่องที่ปิล็อกแล้วนะคะ ให้ดูบรรยากาศอีกทีนะ นี่ยังมีคนมาแขวนป้ายแล้วก็ถ่ายรูปกันอยู่นะคะ
บุกด้วยกันจ้า
อีกทีอันนี้ใกล้ๆนะคะ อันนี้ป้ายอาโปกาตี้นะคะ โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อกันแล้วนะคะ